สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศร้อน นางซื้อเต็นท์มาใส่หลังรถค่ะ เผื่อว่าจะไปเที่ยวแบบไม่เอารถบ้านไป มีที่สวยๆเราก็ถอยหลังเข้าไปแล้วก็นอนในรถ ที่นี่เขากำลังนิยมกันนะคะ นอนในรถโดยเอามีเต็นท์ต่อ แกลองซื้อมา รอดูว่าทำเสร็จมันจะเป็นอย่างไร ครั้งแรกค่ะ ครั้งแรก และจะยกมาใส่หลังรถ มันก็กว้างอยู่นะคะ แล้วก็เอามาใส่หลังรถ
Du får, du finka in här. Du ska sätta in bilen hit.
เออ แล้วก็ใส่รถค่ะ เอามาดูกัน ยกมาใส่รถ สกอตบากระบีดอะไร
Jo.
จะถอยรถมาใส่แกว่า เออ ก็ใช้ได้อยู่นะคะ แกดูแกก็ซื้อเลยนะ ไม่ได้คิดอะไรเลยนะเนี่ย แกว่ากะว่าจะไปเที่ยวนอร์เวย์แล้วก็เราเราเราไม่เอารถบ้านเราไปไง แกจะถอยมารถมาใส่ยังไงของแก รถบ้านเราแบบลาก เวลาเราไปนอร์เวย์นะมันมีที่สวยๆค่ะ แค่เราไอ้ถอยหลังเข้าไปแล้วก็กางเต็นท์เนี่ย โคตรสวยเลย บางที่รถบ้านเรามันเอาเข้าไม่ได้ เอาใส่ยังไม่เสร็จนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ ดีมากเลยค่ะ เพราะเราจริงๆเราก็ต้องนอนในรถอยู่แล้ว ยังไม่เสร็จนะคะ เรายังไม่ได้ตอกให้มันนิ่ง ถือว่าโอเคเลย แต่จริงๆเราต้องนอนในรถนะ ตรงนี้เป็นที่ดื่มกาแฟหรือนอนตรงนี้ก็ได้ นี่ค่ะประมาณนี้ โอเคเลยนะ กว้างมาก ข้างในของเล่นใหม่นาง เราก็จะลองเอาไปใช้สักครั้ง ให้อากาศมันหนาวๆกว่านี้หน่อย ยังใส่ไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ความกว้างได้เลย เราก็เปิดประทุนหลังก็นอนในรถ ลมเข้าสี่ด้าน ดูนาง ฮัลโหล มาค่ะมา ไปเที่ยวมีที่นอนเยอะแยะนะจ๊ะ ทดลองครั้งแรกนะคะ ว่ามันจะโอเคไหม ถ้าเราเอารถแล้วก็เอาเต็นท์ต่อรถไปด้วย เราไม่เอารถบ้านเราไป เพราะบางที่มันเอารถบ้านเข้าไม่ได้ ที่มันสวยๆนะคะ ที่บนเขาแล้วมันมองลงมาสวยๆเนี่ย เราทำอย่างนี้เราจะสวย อันนี้เหมาะไปนอนยอดเขาจ้ะ มันดี เพราะว่ารถบ้านเราเอาเข้าไม่ได้บางทีที่สวยๆสูงๆอะวันนี้อากาศร้อนไม่ค่อยเป็นใจค่ะ ยุงก็เริ่มมาแล้ว เราก็ทำแบบดูว่ามันจะโอเคไหม เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ